บุกโกดัง 3 ครับ อัปเดตรถสวยเข้าใหม่เยอะเลยนะครับ นี่ Camry 2.5 พรีเมียมนะครับ ปี 22 ไมล์60,000นะครับ มีนี่ครับ ไมล์80,000นะครับสำหรับ Altis Hybrid High ท็อปสุดนะครับ ประหยัดน้ำมัน 23 โลลิตร ผ่อนไม่ข้ามหมื่นนะครับ แล้วก็มีรุ่นอื่นๆเยอะเลยนะ มีสีเทาดำแบบนี้ด้วย ใครอยากได้ Altis สีเทาดำนะครับ มีนะผ่อน 8,000 ต้นๆนะครับ หรือ Altis ไม่น้อยน้อยสุดตรงเนี้ยคือ 40,000 นะครับ แล้วมี Accord นะครับ Accord มีอยู่มา 2-3 คันนะครับ มี Camry ด้วย ใครสนใจเอา Altis Camry นะครับ แล้วก็ Accord นะรวมถึง Civic คลิปนี้ดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือ 2 ที่บริษัทเพชรยนต์กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา1เสรีไทย 68 มีนบุรีกรุงเทพครับคลังรถมือ 2 ที่ใหญ่สุดในย่านนี้ใครสนใจรถมือ 2 ทุกรุ่นครับนึกถึงเพชรยนต์ได้เลยนะครับเราคัดรถสวยคุณภาพเกรด A ครับรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมล์กอไมล์ไม่มีเล่มชำรุดสูญหายครับทุกคันนะครับมีบริษัทตรวจรถมาตรวจให้นะเป็นบริษัทชิคนะครับตรวจรถ 215 จุดครับมาตรฐานเยอรมันออกใบเอกสารรับรองใบ cer การันตีให้นะครับว่าคันนี้มันไม่มีกอไม้ครับไม่มีอุบัติเหตุหนักนะครับประเมินเป็นเกรดเป็นดาวให้พี่ๆเลยนะครับสนใจรถมือ2นะครับจริงๆคุณสามารถซื้อที่ไหนก็ได้ปากซอยบ้านนะครับหรืออำเภอที่คุณอยู่ก็ได้แต่ถ้าคุณอยากได้ราคาที่เหมาะสมนะของเรานะไม่ได้ถูกไปแต่ก็ไม่ได้แพงไปอยู่ใน rate กลางๆครับถูกกว่าเรามีไหมมีแน่นอนนะครับแพงกว่าเรามีไหมมีแน่นอนนะครับแต่คุณได้รถที่คัดเกรด A นะครับคุณภาพดีนะเราก็คัดมาแล้วเนาะจะซื้อผม6คนเนาะเขาคัดรถมาประสบการณ์10คนละ10กว่าปีบางคนถึง20ปีคัดรถสวยมาให้แล้วนะครับแล้วก็เรามีบริษัทตรวจรถตรวจนอกมาตรวจให้อีกนะครับและที่สำคัญเลยคือเรามีไฟแนนซ์รองรับ10สถาบันการเงินออกรถได้ทุกอาชีพนะครับและได้ rate ดอกเบี้ยต่ำที่สุดครับเริ่มต้น 2.39 นะ4ปี 2.39 หาให้ได้5ปี 2.69 เดี๋ยวจัดให้นะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะพาพี่ๆมารับชมนะครับ Altis ครับแล้วก็ มี Camry แล้วก็มีพวก Accord นะครับจอดอยู่ตรงเนี้ยนะแน่นๆเลยโกดัง3ตอนนี้นะครับมีรถจอดอยู่ประมาณ100คันเนี่ยแน่นมากนะอันนี้คือเขาซ้อนเป็น2แถวนะโซนนี้จะเป็นรถกระบะรถครอบครัวนะครับใครกำลังมองหานะเดี๋ยวพาดู Camry ไมล์70,000พาดู Accord ไมล์60,000พาดู Altis นะครับมีไมล์ 40,000 60,000นะครับ70,000 80,000นะแล้วก็แสนต้นอะไรแบบนี้มีนะครับพร้อมแล้วเดี๋ยวผมพาไปรับชมกันเลยขอเริ่มต้นที่คันแรกคันนี้ดีกว่า Accord ครับทะเบียน714นะ Accord เป็น 2.0 Hybrid ครับไมล์ 63,000 เองคันนี้เป็นไงคันแรกไมล์น้อยแล้วนะครับ Accord ไมล์อยู่แค่ 63,000 ครับปี 19นะเป็นรถเขาเรียกว่ารถประจำตำแหน่งหมดสัญญาเช่า5ปีแบตเตอรี่รับประกัน10ปีนะครับตอนนี้ก็ใช้มา5ปีก็เหลืออีก5ปีนะครับสำหรับ warranty ศูนย์ Accord เนี่ยจุดเด่นของเขานะครับเขาได้เป็นระบบไฮบริดแบบใหม่นะเป็นแบตลิเธียมไอออนแล้วนะถ้าเป็นปีเดียวกันนะปี 19 ปี 20 ของ Camry ยังเป็นนิกเกิลอยู่ นะอันนี้เป็นลิเธียมไอออนแล้วนะครับในเรื่องของการบริหารไฟฟ้าของตัวรถดีกว่านะแล้วก็ทนกว่าครับน้ำหนักเบากว่าแล้วก็ สำหรับมอเตอร์ไฟฟ้าครับใช้2ตัวครับใช้มอเตอร์ไฟฟ้า2ตัวทำงานร่วมกับเครื่องยนต์เบนซินนะครับ 2,000 ซีซีนะได้ถึง215แรงม้าเลยและภายในดูหรูหราน่าใช้ครับนะดูแบบ Accord อะเนาะนะมันได้เป็นเก๋งใหญ่นะครับประหยัดน้ำมัน23โลลิตรครับแล้วก็ได้ความหรูหรานะมันดูหรูหรากว่า Camry แน่นอน นี่นะครับ แอร์หลังมีที่ชาร์จโทรศัพท์ด้านหลังมีนะครับการตัดเย็บนะของตัวเบาะอะไรต่างๆนะมันดูดีนะผมบอกเลย Accord เขาดูดีอยู่แล้วเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับตรงนี้ก็ลวดลายนะสวยเลยนะแอร์แบ็กรอบคันอยู่แล้วรองรับ Apple CarPlay ครับมีกล้องถอยจอ touch screen มี navi ให้แล้ว cruise control มีนะรถสวยน่าใช้ครับ Accord 2.0 Hybrid นะคันนี้ ป้ายแดงเกือบเกือบ1.7 ล้านนะ1.6 ล้านกว่าตอนนี้ 879,000 ครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 15,000 นะทะเบียนสวยด้วยนะครับล้อสวยทะเบียนสวยใครสนใจคันนี้คันแรกครับสนใจทักมา 065-951-3374 Line @pek152 นะครับมาดูคันต่อไปดีกว่าคันนี้รถลูกค้าผมจองซื้อสดไว้นะใครที่ดูคลิปไมล์ 40,000 นะครับลูกค้าผมจองซื้อสดไปแล้วรอมารับรถสิ้นเดือนนะลูกค้าจองมาหลายหมื่นเลยนะมาดูคันต่อไปนะครับขอดูคันนี้ก่อนนี่คันนี้รู้สึกไมล์ 100,000 พอดีนะคันนี้7049ครับเพิ่งเข้ามาใหม่ไมล์ 100,000 โล 102,000 หรือ 100,000 พอดีเลยแหละประมาณนี้นะครับไมล์ไม่ข้าม 100,000 แน่นอนนะคันนี้ 489,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 8,300 ครับ New Altis 1.6 รุ่น G ปี 19นะครับทะเบียน 7049 นะแล้วเดี๋ยวใครรอปี 20 มี 2 คันเดี๋ยวพาดูมีปี 20 เบาะดำคอนโซลดำครับราคาแค่ 499 อ่ะนะมีอยู่ 2 คันคันนี้รถล็อกขออภัยลืมเปิดนะครับอ่ะเผื่อใครสนใจครับไมล์ 100,000 พอดี 7049 คันนี้ครับสภาพกริปมากนะเซ็นเซอร์หลังมีให้แล้ว 4 จุดนะโฉมนี้นะมันน่าใช้เพราะอะไรหนึ่งเลยมันได้ความทนแบบ Altis เนาะอึดถึกทนครับมันนั้นง่ายๆไม่ต้องดูแลอะไรมันเยอะไม่จุกจิกนะแล้วก็2นะครับช่วงล่างเป็นปีกนกคู่แล้วนะเป็นแยกอิสระซ้ายขวาโครงสร้างรถเป็นแพลตฟอร์ม TNGA โฉมแรกของ Altis ยึดเกาะถนนดีนะครับแล้วก็แอร์หลังมีแล้วนะ Altis โฉมแรกเลยที่มีแอร์หลังไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับเบาะก็เป็นผิวสัมผัส soft touch แล้วนะแล้วก็เป็นเบาะใหญ่ๆนั่งสบายนะครับไม่เมื่อยนะนั่งนานไม่เมื่อยแน่นอนสำหรับเบาะตัวใหม่นะครับโฉมนี้น่าใช้ครับดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.39 คันนี้คุณผ่อน7ปีผ่อน 8,300 เองนะมาดูคันต่อไปคันนี้ราคาสูงกว่าคันข้างหน้า 10,000 2271 คันนี้ไมล์ 76,000 นะเลขไมล์ 76,000 ปี 19 ปลายปีเหมือนกันนะเจนนี้มันเริ่มต้นประมาณ 19 ปลายปีครับเดือน 9 นะเขาเริ่มออกมาล็อตแรกสู่ตลาดอ่ะเดือน 9 นะเดือน 9 ที่เขาผลิตนะครับแต่ออกจริงก็ประมาณสักปลายปีเนาะนะเขาเริ่มผลิตจากโรงงานเดือน 9 นะสำหรับเจนนี้นะก็ 19 ปลายปีครับพวกนี้นะครับผลิตพวกเนี้ยเดือนตุลาเดือนพฤศจิกาเดือนธันวาทั้งนั้นนะครับคันนี้ 2271 ไมล์ 76,000 ครับ 599,000 คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่แค่ 8,500 นะ 8,500 นะได้ Altis ครับโฉม new แบบนี้ไปใช้งานต่อได้เลยนี่ นะภายในสะอาดสะอ้านครับรถสวยน่าใช้ไมล์แค่ 70,000 นะไมล์ 76,000 แบบนี้มาดูคันต่อไป ดู Civic ไหมผมมี Civic ตรงนี้จอดอยู่2คันเดี๋ยวพาดูทั้ง2คันเลยคันนี้ 569,000 569 ผ่อนอยู่ 9,500 ครับได้ Civic สีเทาดำนะตัวท็อปของเครื่อง 1,800 EL นะ EL ทะเบียน 9486 นะไมล์ 90,000 569 ครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 9,500 นะตัวไม่ได้ change แล้วครับสังเกตล้อนะปี 19 จะได้ล้อลายนี้ถ้าปี 18 จะได้ล้อแบบดำตัดเงาเนาะอันนี้ก็จะเป็นล้อแบบเขาเรียกว่า สีแบบรมดำอ่ะนะนี่มี cruise control ครับมี Honda Lane Watch นะ 1.8 EL นะตัวท็อปเครื่อง 1,800 ของเขาอ่ะป้ายแดงล้านต้นนะป้ายแดงล้านต้นนะครับนี่เบาะถ้าภายในนะ สีภายนอกเข้มภายในมันจะได้เป็นสีออกอ่อนแบบนี้มันจะสลับกันนะแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูสีอ่อนสีอ่อนภายในจะได้เป็นสีดำนะครับใครชอบภายในสีดำนะใครชอบภายในสีดำคุณไปข้างหน้าราคาเท่ากันครับไมล์น้อยกว่าหมื่นโลคันนี้ไมล์ 80,000 นะทะเบียน 7934 ครับปี 19 เหมือนกัน 1.8 EL ตัว FC เหมือนกันนะปีเดียวกันนะแต่ไมล์น้อยกว่าหน่อยนะคันนี้ไมล์ประมาณ 80,000 กว่า นะไมล์ 80,000 กว่าราคาเท่ากันครับ 569,000 569 ผ่อน 9,500 เหมือนกันนะก็ได้ไฟโปรเจคเตอร์ครับมีไฟตัดหมอกเบาะปรับไฟฟ้าด้านคนขับเรียบร้อยนะครับเบาะหนังเรียบร้อย EL เนี่ยจะเป็นเบาะหนังนะมี Honda Lane Watch นะครับจอจะใหญ่กว่านี่เห็นไหมภายในมันจะได้เป็นสีออกดำแบบนี้ ภายนอกอ่อนภายในจะดำนะภายนอกเข้มนะครับภายในก็จะสีอ่อนแบบนี้นี่นะครับเบาะเอาไปหนุนอยู่นะครับเก็บงานให้อยู่คันนี้ยังไม่พร้อมนะก็รอเก็บงานเบาะก็ครบแล้วสภาพกริปมากนะผมเห็นมันตั้งแต่แรกรับนะมีกล้องถอยจอทัชสกรีนครบครับทะเบียน 7934 คันนี้ผ่อน 9,500 ตลอดสัญญาครับ Civic นะไมล์ 80,000 นะครับตัว EL ตัวท็อปเครื่อง 1,800 มาครับดูอีกหนึ่งคันนะแบบนี้ลูกค้าชอบเลยครับเพราะว่าสีนี้นานๆมาทีนะ Altis ครับสีออกเทาดำนะมาคันเดียวนะครับไมล์ 120,000 ครับทะเบียน 7104 ปี 19 ปลายปีครับสีเทาดำนะ 1.6 รุ่น G โฉม new TNGA โฉมแรกนะช่วงล่างปีกนกคู่ double wishbone นะครับแล้วคันนี้สีสวยน่าใช้มีคันเดียวนะสีนี้นะ 489,000 นะเพิ่งปรับสภาพนะครับเดี๋ยวถ่ายเดี่ยวด้วยนะคันนี้ไม่ถ่ายไม่ได้นะครับเพราะว่าสีเทาดำเนี่ยมาแป๊บๆ ก็ติดจองนะครับไมล์ 120,000 ครับสภาพดีนะสภาพค่อนข้างโอเคคันนี้ ไมล์ 120,000 489 ครับผ่อนอยู่ 8,300 ตลอดสัญญา นะแอร์หลังมีนะครับภายในสะอาดสะอาดแบบนี้นะครับใครสนใจ Altis ครับสีเทาดำเซ็นเซอร์ถอยมีให้แล้วนะครับคันนี้มีบริการจัดไฟแนนซ์หนึ่งบ้านทั่วไทยฟรีดาวน์ผ่อน 8,300 ตลอดสัญญานะครับมาดูอีกหนึ่งคันครับคันนี้เป็นปี 20 นะครับยังปรับสภาพไม่เสร็จนะเขาถอดเบาะหนุนอยู่นะครับทะเบียน 2405 ครับ New Altis 1.6 รุ่น G ปี 2020 ครับเบาะดำคอนโซลดำนะคันนี้เบาะดำคอนโซลดำแล้วนะครับทะเบียน 499,000 ไมล์123,000นะครับสารเหลี่ยมคมสวยๆนะแลกรับนะครับสภาพค่อนข้างโอเคอะนะคันนี้สภาพค่อนข้างโอเคเลยเผื่อใครสนใจอัลติสปี 20 นะเบาะดำคอนโซลดำคันนี้ครับได้ไปก็เป็นอีกหนึ่งคันนะที่ผมแนะนำนะครับนี่ยังปรับสภาพไม่เสร็จ นะจะได้เบาะดำคอนโซลดำแบบนี้เผื่อใครสนใจนะครับ New Altis ปี 20 ผ่อนอยู่แค่ 8,500 นะไมล์ก็ไม่เยอะนะไมล์120,000เนี่ย123,000นะครับก็ไมล์แสนต้นประมาณนี้นะใครสนใจ 065-951-3374 ครับ Line @pek152 อ้าวคันนี้ไมล์59,000นะครับ4067นะครับมีเซ็นเซอร์ถอยปี 19 ปลายปีจด 20 ครับภายในยังได้เป็นสีออก ครีมเนาะแบบนี้ครีมตัดกับเทาดำนะหัวหมอนเทาดำนะครับแล้วก็มีที่พิงหลังเป็นเทาดำนะตัวเบาะเป็นครีมแอร์หลังมีให้คันนี้ปี 19 นะครับผลิตปลายปีเดือนธันวาจด 20 นะครับสะอาดเลยคันนี้นะครับรถสวยน่าใช้ 510,000 บาทครับฟรีดาวคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณคันนี้ฟรีดาวผ่อนอยู่ประมาณ 8,600 นะเผื่อใครสนใจครับปี 19.20 ไมล์50,000นะ4067นะจัดได้นะไมล์59,000นะครับ59,000ฟรีดาวผ่อน 8,600 ตลอดสัญญานะครับสนใจทักมาได้ 065-951-3374 ไลน์ครับ @pek152 มาครับดู Altis อีกหนึ่งคันคันนี้ผมเชียร์เป็นพิเศษนะครับเผื่อใครสนใจนะ Altis ที่เป็นไฮบริดครับไมล์หลักหมื่น นะประหยัดน้ำมันครับประมาณสัก23 โลลิตรนะครับคันนี้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะทะเบียน 1539 ครับ New Altis 1.8 Hybrid High ตัวท็อปครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ปรับสูงต่ำอัตโนมัตินะมีไฟตัดหมอกแบบ LED ให้แล้วนะแล้วก็กระจกหน้านะครับเป็นกระจกที่มีเซ็นเซอร์นะ เป็นกระจกรุ่นเดียวที่ไม่ได้เหมือนกับ Altis ตัวอื่นอ่ะก็คือฝนตกปุ๊บมันปัดอัตโนมัติครับมันมีเซ็นเซอร์ถ้าเป็นรุ่นอื่นมันมีแค่หน่วงเวลาใช่ไหม ปรับกระจกแบบไฟฟ้าแบบหน่วงเวลาอันนี้คือออโต้ได้นะก็คือน้ำฝนหยดปุ๊บมันก็โพปัดให้เลยนะครับอ่ะนะกรอบโครเมียมข้างหน้ามีครับล้อแม็กนะ17นะลายนี้ลายพิเศษเฉพาะตัวไฮนะแล้วก็ตรงนี้ครับมี blind spot ข้าง นะใครจะมาแซงมีเตือนนะครับซ้ายขวานะแล้วก็กุญแจนะรองรับแบบ keyless ภายในสีดำเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าครับมีแอร์ปรับแบบ nano e คอนโซลดำเบาะดำแล้วปี 19 นะไมล์แค่ 80,000ใบไมล์ประมาณ 84,000 มีกล้องถอยมีจอ touch screen มี navi เบรกมือปรับไฟฟ้านะครับมี cruise control ให้มีระบบแจ้งเตือนออกนอกเลนครับมีระบบแจ้งเตือนชนหน้านะข้างหลังเบาะหลังพับได้ครับนะเบาะหลังพับได้แล้วมีที่วางแขนให้เรียบร้อยเลยนะตรงนี้ก็พับเก็บได้นะครับแล้วก็เบาะหลังพับง่ายๆเลยกดปุ่มตรงนี้ นะครับแล้วก็ดันลงมาอ่ะแป๊บหนึ่งนะกดก่อนอ่ะเปิดมือเดียวนะครับนี่ก็พับลงมาแบบนี้นี่เบาะหลังพับได้ครับเผื่อใครสนใจนะ Altis ครับประหยัดน้ำมันนะอึดถึกทนนะครับและประหยัดน้ำมันนะครับแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับแล้วก็ ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าเสียงมันจะนุ่มนะเสียงมันเงียบนะครับแล้วก็ขับนุ่มๆแบบนี้พอช่วงล่างเป็นปีกนกคู่แล้วได้ไปอีกหนึ่งคันไม่ผิดหวังครับมีเซ็นเซอร์ถอยมีกล้องถอยมีจอ touch screen มี navi ให้ครบนะเชื่อมต่อผ่านแอป T-Connect Toyota ได้ครบเลยคันนี้ฟังก์ชันตัวท็อปครับนะในราคาเบาๆ 599,000 ไมล์ 84,000 คันนี้ฟรีดาวผ่อน1ผ่อน 9,900 ฟรีดาวผ่อน 9,900 นะครับเกือบหมื่นขาด100ขอแค่ดีๆนะสกอร์ A สกอร์ B ผ่อน7ปีราคานี้เลยนะเผื่อใครสนใจนะ Altis นะครับที่เป็นตัวท็อปแล้วไฮบริดด้วยนี่คันนั้นนะผมแนะนำนะครับแล้วก็คันต่อไปครับแนะนำเป็นคันนี้ 2680 นะครับเป็น Camry ครับ Camry 2.5 พรีเมียมป้ายแดงประมาณ1.6 ล้านนะ 2.5 พรีเมียมนะครับคุณดูล้อเขาดินะครับมันได้เป็นสเปคเดียวกับตัว 2.5 ไฮบริดพรีเมียมเลยนะแต่แค่ไม่ใช่ไฮบริดที่เหลือเหมือนกันหมดนะมีแจ้งเตือนชนหน้าครับมี Adaptive Cruise Control นะครับมีแจ้งเตือนออกนอกเลนนะแล้วก็ได้ไฟ Full LED Projector Sensor มีรอบคันเรียบร้อยล้อแม็กลายเท่ๆเฉพาะตัวพรีเมียมแบบนี้ครับ สีออกบอลนะบอลเทาไม่ใช่บอลเงินนะเป็นบอลเทานะครับมันก็จะเข้มๆนิดนึงนะครับนี่มี Adaptive Cruise นะครับมีแจ้งเตือนออกนอกเลนไมล์แค่ 60,000 ครับภายในอย่างหรูนะมีเขาเรียกว่าซันรูฟให้แบบนี้ ซันรูฟเปิดปิดไฟฟ้าตรงนี้นะตรงนี้ก็สามารถเปิดปิดตรงนี้ได้กระจกตัดแสงออโต้แล้วเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับม่านหลังไฟฟ้ามีม่านข้างมีแอร์หลังมีนะครับเผื่อใครอยากได้เนาะแคมรี่นะครับตัวพรีเมียมนะครับคันนี้ก็ ประหยัดไปเยอะนะ1,50,000นะครับผ่อน 17,000นะฟรีดาวผ่อน 17,500นะครับฟรีดาวนะผ่อน 17,500 ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้สนใจคันนี้ครับติดต่อหาผมได้โดยตรงเป็กผู้จัดการฝ่ายขาย 065-951-3374 ไลน์ครับ @pek152 นะครับตัวเบนซินล้วนแบบพรีเมียมแบบนี้เพชรยนต์มีให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้กันมาครับดูคันต่อไป Camry 2.5 Hybrid ปี 20 เลยคันนี้ไม่140,000ครับ859ผมมีราคาเท่านี้ต่อปี 19 ไม่75,000นะครับแล้วก็จะมีถูกกว่านี้ 20,000 ปี 19 ไม่ประมาณ120,000มีนะครับใครสนใจ Camry สีดำไฮบริดเนี่ยมีเยอะเลยตอนนี้ Camry นะครับ 2.5 ไฮบริดมีประมาณ 7-8 คัน 2.5 ไฮบริดพรีเมียมมีประมาณ 3-4 คันแล้วก็ปี 19 ปี 20 ประมาณนี้แล้วก็ใหม่สุดก็ 21 นะ 19 20 21 นะครับทุกคันเป็นรถหน่วยงานนะครับมือเดียวปลอดศูนย์นะครับเป็นรถประจำตำแหน่งหมดสัญญานะไม่ใช่รถบ้านนะครับพวกนี้เช็คศูนย์ทุกหมื่นโลครับดูแลโคตรดีนะประวัติชัดเจนนะครับแล้วก็มีคนตรวจรถให้นะครับมีออกใบ cer การันตีให้สนใจแคมรี่สักคันนะครับคุณทักมาหาผมได้โดยตรง 065-951-3374 Line @pek152 มาคันต่อไปครับอันนี้เป็น 2.5 สปอร์ตตัว Minor Change ปี 21 จด 22 นะครับมันเริ่มต้นด้วยปี 21 นะตัวเนี่ยหน้าเนี่ยนะมันเป็นหน้า Minor Change นะครับคันนี้รู้สึกว่าไมล์ประมาณเท่าไหร่899อ่ะจำได้ไมล์130,000อ่ะ 2.5 สปอร์ตครับตัวสปอร์ตนะครับเทียบกับตัวพรีเมียมตะกี้ที่สปอร์ตไม่มีคือ 1 เลยคุณดูล้อเขาคนละลายเนาะ2ครับไม่มีซันรูฟ3ครับไม่มี Memory Seat 4ครับมีแค่ Cruise Control ไม่มี Adaptive Cruise Control นะ5นะครับความ การแจ้งเตือนชนหน้าไม่มี 6 นะครับ ไม่มีแจ้งเตือนออกนอกเลน เท่านี้ที่เหลือเหมือนกัน ต่างกัน 6 จุดนะครับ อธิบายแล้วนะ ต่างกัน 6 จุดนะครับ ชัดๆนะครับ ล้อซันรูฟนะ ระบบแจ้งเตือนชนหน้า ระบบแจ้งเตือนออกนอกเลนนะครับ Adaptive Cruise ไม่มี Memory Seat ไม่มี แต่ราคาถูกกว่านะ คันนี้ 899 เอง ปี 21.22 ป้ายแดงอันนี้ออกมาล้านสี่1475อันนั้นเกือบล้านหก5กว่า 5 ปลายนะครับ 15 ปลายนะใครสนใจแบบไหนทักมาได้นะครับ สปอร์ตมีขาวมุกนะครับ แล้วก็ พรีเมียมมีบรอนเทานะ แล้วก็เดี๋ยวมีอย่างอื่นอีกนะนี่มี Accord ตัวท็อปนะตัว Hybrid Tech นะที่มีจอดอัตโนมัติ มาดูคันนี้ก่อน ตัวท็อปครับป้ายแดงเกือบล้านสองนะล้านหนึ่งกว่าๆนะครับสำหรับCHR ครับ 1.8 Hybrid High ท็อปสุดของรุ่นนะมีชุดแต่งรอบคันเรียบร้อยนะมีเซ็นเซอร์รอบคันเรียบร้อย ไฟหน้า LED projector นะครับหลังคา black top นะสีดำนะและล้อแม็กลายนี้นะถ้าปี 18 จะได้ล้อลายนี้ 19 จะได้ล้อลาย เป็นเงินตัดกับดำนะ ผมว่าล้อลายนี้สวยนะเข้ากันเลยนะครับชุดแต่งสเกิร์ตสปอยเลอร์นะหลังคาดำล้อดำเท่เลย อันนี้เป็นล้อเดิมโรงงานนะแม็กเดิมโรงงานนะครับคันนี้เปลี่ยนน้ำมันครับ 23 โลลิตรนะปี 18 ครับป้ายแดงเกือบล้านสองอ่ะตอนนี้ราคาถูกกว่าเกินครึ่ง 549,000 นะฟรีดาวน์ผ่อน 9,000 ตลอดสัญญานะ CHR ครับ SUV crossover แบบไฮบริดแบบตัวท็อปนะกุญแจ keyless แล้ว ภายในครับมีกล้องถอยมีจอทัชสกรีนเบาะปรับไฟฟ้าด้านคนขับนะมี cruise control push start เรียบร้อยคันนี้ไมล์ประมาณ120,000ไมล์120,000นะครับแอร์ปรับดิจิตอลออโต้แยกซ้ายแยกขวา เป็นทรงคูเป้ครับนะเปิดข้างบนแบบนี้เบาะหลังตรงนี้พับได้นะครับเบาะหลังตรงนี้พับได้ หลังคาดำนะ ดูเท่เลยนะ ใครสนใจนะ CHR นะครับ รถที่ต้องเรียกได้ว่าเป็น SUV crossover ยกสูงเนาะแต่ยึดเกาะถนนโคตรดีนะครับ ใครเคยขับอะไรแบบเนี้ยนะ คุณจะชอบเลยนะครับ แต่จุดข้อเสียของมันแล้วกันนะครับ นั่งหลังเนี่ย จริงๆมันนั่งสบายนะ มันโปร่งมากเลยนะ แต่แค่คุณสังเกตกระจกหลังดิ มันเล็ก คนนั่งหลังจะดูรู้สึกอึดอัดนิดนึงนะ คุณดูกระจกตรงเนี้ยมันเล็กมากเลยอะนะ เห็นไหมมันเล็กกว่าข้างหน้าเยอะเลยนะครับ ปกติข้างหน้าข้างหลังมันพอกันใช่ไหมอารมณ์เหมือนคุณนั่งกระบะแคบอะนะ กระจกเล็กๆ แต่นั่งสบายกว่ากระบะแคบโปร่งกว่านะ แต่มันแบบ ไม่รู้ดิผมว่าคนนั่งหน้า คนขับอะสบายนะสองคู่นั่งหน้าสบาย อารมณ์มันเหมือนขับคุณขับมาสด้าคนนั่งหลังไม่ค่อยสบาย เขาออกแบบให้คนขับกับคนนั่งหน้าสบายเนี่ยข้างหลังก็อเนกประสงค์นะ พับเบาะใส่ของตามนั้นนะผ่อน 9,000 ตลอดสัญญานะมาดูคันต่อไปครับ ตัวท็อปสีขาวมุกครับ Accord 2.0 Hybrid Tech ตัวท็อปสุดของรุ่นครับ ทะเบียน 7102 ผมมี 2 คันนะปี 19 คันนี้ปี 19 ปลายปีจด 20 ครับ 2.0 Hybrid Tech ครับ ฟังก์ชันตัวท็อปกล้องรอบคัน 360 องศา มีซันรูฟมีระบบแจ้งเตือนเขาเรียกว่าทุกอย่างนะครับ แล้วก็มีรองรับ Apple CarPlay นะครับ มีเขาเรียกว่าถอยจอดอัตโนมัตินะ เป็น Auto Pilot ถอยจอด ป้ายแดง1.8 ล้านครับ ตอนนี้ 869,000 ปี 19.20 คันนี้ไมล์130,000นะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 14,000 กว่าๆเองนะได้ฟังก์ชันตัวท็อปครับล้อแม็กเท่ๆนะมีซันรูฟนะครับสีขาวมุก แบบนี้ผมมี 2 คันครับ อีก 1 คันไมล์70,000ไมล์70,000 ปี 19 สีขาวมุกเนี่ยแหละ แต่คันนั้น คันนั้น ราคาจะสูงกว่า 20,000 บาท 889 ผ่อน 15,000 นะคันนั้น คันนี้ผ่อน 14,000 กว่าๆนะใครสนใจคันไหนทักมาได้นะ 2.0 Hybrid Tech ตัวท็อปครับ ป้ายแดง1.8 ล้านเอาไปใช้งานต่อโคตรคุ้มครับ ถูกกว่าป้ายแดงเกือบล้านอะนะ มาดูคันต่อไป Camry ไมล์น้อยไหม Camry 2.0 นะคันนี้ Camry 2.0 รุ่น G ครับ ปี 19 ปลายปีจด 20 ไมล์แค่ 79,000 สภาพโคตรกริบครับคันนี้นะได้กุญแจครบ 2 ดอกอะนะกุญแจสำรองมี ทะเบียน 3214 ครับ รถสวยน่าใช้นะคันนี้อีกหนึ่งคันที่ผมรู้สึกว่าเอาไปไม่ผิดหวังแน่นอน 2.0G ไมล์น้อยนะครับ 2.0G ไมล์น้อยคันนี้นะครับรอแก้กระจกข้างอยู่นะเผื่อใครสนใจนะทักมาได้ครับ 0659513374 รอแก้ตรงนี้อยู่นะมันเป็นรอยนะครับ เราก็ถอดแก้เบิกศูนย์นะเบิกศูนย์เปลี่ยนนะครับคันนี้ทะเบียน 3214 รถสวยน่าใช้นะครับ สภาพดีมีม่านไฟฟ้าหลังนะ แล้วก็เป็น 2.0G ที่ไมล์น้อยที่สุดแล้วอ่ะนะปี 19 ปี 20 ที่เรามีนะครับ คันนี้ 739,000 739 ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่12,000กว่าๆนะครับ มาดูอัลติสปี 20 อีกคันครับ คันนี้ขอลงรายละเอียดเยอะหน่อยนะครับ รถสวยและคุ้มน่าใช้มาก 6174 6174 คันนี้เป็น 2เป็น 1.6 รุ่น G โฉม New นะครับเบนซินล้วนนะครับ แล้วก็ได้เป็นปี 20 ปลายปีนะครับ ไมล์120,000 คันนี้ไมล์120,000ครับ สภาพดีเลยไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับล้อแม็กนะ แล้วก็มาดูภายในการรองรับกุญแจ keyless ครับอ่ะขออภัยนะครับ คันนี้ภายในเป็นสีดำนะ กุญแจไม่ได้เปิดนะครับ ทะเบียน 6174 นะครับ 6174 สภาพดีเลยกริบเลยนะ ผมบอกเลยว่าคันนี้ได้ไปอีกคันน่ะที่ ก็ต้องบอกว่าคุณไม่ผิดหวังนะครับ ได้ New Altis นะครับ แล้วได้เป็นปี 20 ในราคาปี 19 อ่ะ 499,000 ครับ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 8,500 ตลอดสัญญา นะครับ รถสวยน่าใช้ครับนะมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วไทยเลย ใครสนใจ New Altis ปี 20 ครับ คันนี้ขอเป็นตัวเลือกแรกเลยกันนะครับ คุณทักมาหาผมนะ ผมจะบอกว่าคันนี้เป็นตัวเลือกแรก กระจกเดิมรอบคันเลยครับคุณ สภาพโคตรกริบครับ เดี๋ยวตรวจรถให้ 215 จุด โดยชิคนะ สนใจคันนี้ทักมาได้ครับ 0659513374 มาครับดูคันต่อไป คันนี้ 2.5G 2.5G นะครับ รู้สึกว่าเขาจองไปแล้วหรือเปล่า ข้ามดีกว่านะ รู้สึกว่าติดจองนะครับ มาดูคันต่อไปครับ 6065 ครับ Camry 2.5 Hybrid ปี 19 ไมล์120,000ครับ ราคาแค่ 839 เอง ผ่อนอยู่ 13,000 ปลายๆนะเผื่อใครอยากได้ Camry สักคันนะครับ สีดำนะสภาพดี ประหยัดน้ำมัน 23 โลลิตรนะครับ ขับหรูหราแบบ Camry นะ คันนี้เอาไปใช้งานได้เลย นี่ใบปอศูนย์ห้อยอยู่ครับ รถประจำตำแหน่งหมดสัญญา สภาพดีนะ ฟังก์ชันครบครับ ผ่อนอยู่ 13,000กว่านะ ประมาณนี้ดีกว่า ใครสนใจนะครับ รถมือ2นะครับ เน้นเป็นพวกเนี้ย Civic Altis Accord นะครับ Civic Altis Accord Camry คุณทักมาหาผมได้เลยนะครับ ขาย รุ่นประมาณเนี้ยเดือนหนึ่งก็หลักรวมๆมาแล้วเกือบ100นะครับ แล้วก็ถ้าทั้งบริษัทขายประมาณ 170 180 คันนะ ต่อเดือนนะครับ ใครสนใจรถมือ 2 ทุกรุ่นครับ ทักมาหาผมได้ครับ เป็กผู้จัดการฝ่ายขาย 065-951-3374 Line @pek152 เฮ้ยผมลืมคันนี้ไปได้ไง ก่อนจะปิดคลิปขอพาดูคันนี้ก่อน 904 นะครับ คันนี้สวยมากนะ แล้วสภาพโคตรกริปนะครับ ต้องบอกงี้ถ้าคุณอยากได้ปี 19 ไม่ข้ามแสนสักคันนะ มันมีคันไมล์70,000ใช่ไหม แต่ผมไม่เชียร์นะ ผมเชียร์คันนี้นะ คันนี้ไมล์82,000นะ ไมล์เยอะกว่าไม่กี่พันนะครับ แต่สภาพดี กุญแจสำรองครบ โครงสร้างโคตรเดิมครับ และที่สำคัญยางมิชลินปี 24 ใช้งานต่อยาวๆนะ แล้วก็ทะเบียนสวยจำง่าย โหคันเนี้ยมีแต่ข้อดีนะครับ ก็ถ้าคุณอยากได้ปี 19โฉม new อ่ะใน rate 499อ่ะ คันนี้ ตัวเลือกแรกนะครับ สนใจนะครับ ทักมาผมได้โดยตรง 0659513374 Line @pek152 ครับ เดี๋ยวผมพาเลือกชมนะ เจาะลึกรายละเอียดนะ กระจกเดิมรอบคัน กุญแจสำรองครบ ยางมิชลินปี 24 นะ คันนี้ได้ไปนะครับ คุ้มที่สุดอะนะ ในปี 19อะนะครับอ่ะใครสนใจทักมาได้นะ วันนี้ครับประมาณนี้ดีกว่า สนใจรุ่นอื่นนะครับ คันอื่นทักมาได้ 0659513374 ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับ พี่ๆจะได้ไม่พลาดนะ อัปเดตรถสวยแบบนี้ที่เพชรยนต์ วันนี้ขอตัวก่อน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ